สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทั้งหลายที่ดูไลฟ์สดเจ๊เข่งซารอนนะคะวันนี้เจ๊เข่งตื่นเต้นมากมายวันนี้มีดาราสาวท่านหนึ่งมา book คิวทำผมกับเจเจรู้สึกตื่นเต้นมากเลยไม่รู้ว่าคนไหนเขาจะมาหรือยังเดี๋ยวมารุ้นกันนะว่าดาราสาวท่านนั้นจะเป็นใครยังไงงงต้องรอเขาก่อนนะเดี๋ยวเขากำลังมามาลุ้นกันทุกคน ว้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญด้านในเลยค่ะ เอามาค่ะวันนี้คุณอาเล็กจะรับทรงอะไรดีคะ
คุณแม่วันนี้หนูขอแบบทรงง่ายๆอะไรก็ได้ค่ะคุณแม่สวยๆนะคะ
จัดไปเลยค่ะจัดไป วันนี้จะรังสรรค์ให้สวยที่สุดเลยนะคะ
ดีมากค่ะคุณแม่
A few minutes later.
แป๊บนึงนะคุณแม่นะ
ค่ะ
คุณแม่หนูว่าแบบมันเบาเกินไปอ่ะคุณแม่คือตอนเย็นคือหนูมีดินเนอร์ค่ะแล้วหนูก็คิดว่าหนูอยากเปลี่ยนทรงผมค่ะคุณแม่เอาให้เป็นแบบเออเป็นรวบตึงห่างมา ponytail something ค่ะคุณแม่แล้วก็แบบปล่อยจะงอยมาตรงนี้ด้วยค่ะคุณแม่
ได้ค่ะเดี๋ยวได้เดี๋ยวแม่จัดให้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทรงห่างมา
อุ๊ย จริงเหรอคุณแม่แป๊บนึงนะหนูส่องกระจกแป๊บนึง
ในตำนาน เฮ้ย สวย
คุณแม่
อะไรอีก
หนูว่ามันยังไม่ใช่อ่ะทรงเนี้ย หนูคิดว่าแบบคือคือคือคุณแม่ get feel หนูป่ะว่าแบบคือหนูจะไปงานโรงแรมที่แบบมีดินเนอร์แฟนตาซีสุดหรูค่ะคุณแม่หนูก็เลยคิดว่าแบบหนูอยากได้แบบให้คุณแม่ตั้งหม้อตั้งเกล้าขึ้นไปค่ะแบบทรงกล้วยหอมค่ะคุณแม่
จะเอาทรงกล้วยหอม
ทรงกล้วยหอมค่ะคุณแม่คุณแม่จัดให้หนูเลยนะคะ
ได้ค่ะได้ได้ได้
คุณคุณแม่คุณแม่เบาๆหน่อยสิคะ
อ๋อมันต้องตึงๆค่ะคุณลูกค่ะหนูไม่เคยทำทรงกล้วยหอมฉบับคุณแม่ใช่ไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะคุณแม่คุณแม่อย่าลืมนะคะหนูขอแบบสวยๆง่าย
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะคุณลูกค่ะ
ๆได้ค่ะคุณแม่
นั่งนิ่งๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค่ะ
คุณแม่
อ้าวอะไรคะลูก
แม่ นี่มันไม่ใช่ทรงกล้วยหอม
ไม่ใช่ทรงกล้วยหอมยังไงอันนี้อะไร
กล้วย
เออก็ไม่กล้วยหอมตรงไหน
เอาเหรอไม่คุณแม่มันไม่ได้คุณแม่อย่าลืมสิหนูมีดินเนอร์ตอนเย็นคุณแม่
ก็ทำไม่ได้แล้วก็ทำไม่ได้แล้วทรงนี้คือจบอย่าลืมเสียค่ากล้วยมาให้แม่ด้วยนะคะ
อะไรนะ
ค่ากล้วยสามร้อยค่าทำผมพันห้า
แม่ยังกล้าคิดตังค์กับหนูอีกเหรอเนี่ย
เออโอนมากูมีเคแบงค์
อ้าวกล้วยหอมอะไรเนี่ย